ความอ้วนมันถือว่าเป็นเรื่องของสารเคมีในสมองได้ไหม
ใช่ คือในสมองเนี่ยนะมันจะมีศูนย์อิ่มกับศูนย์หิว <chuckles> ซึ่งมัน balance กันอยู่ตามปกติ
อืม อืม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  ครับ
ถ้าเกิดแล้วก็สัมพันธ์กับฮอร์โมนที่จะเกิดจากกระเพาะอาหารทางเดินอาหารพวกเนี้ยด้วย
อืม
ถึงเวลาอาหารนะมันก็จะหลั่งฮอร์โมนออกมาตัวหนึ่งที่ไปกระตุ้นศูนย์หิว
อืมอืม
หิวกินกินไปเรื่อยๆ
อืม
ร่างไอกระเพาะอาหารลำไส้ก็หลั่งฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งไปกระตุ้นศูนย์อิ่มอิ่มได้แล้ว
อืมอืม
แต่บางคนฮอร์โมนตัวนี้มันดื้อก็ไม่อิ่มสักทีก็กินต่อหรือบางคนขาดฮอร์โมนตัวนี้ก็กินต่อก็อ้วนได้เหมือนกัน
อืม เราจะคุมฮอร์โมนตัวนี้ได้ไหมฮะ
ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดมันเป็นโรคทางพันธุกรรมจริงฮอร์โมนตัวนี้ก็จะเป็นตั้งแต่เด็กเลยอ้วนกินเยอะถ้าเกิดเป็นเด็กอ้วนที่เกรี้ยวกราด
อ่า
<chuckles> เรียกว่าเกรี้ยวกราดเพราะว่าถ้าใครมาห้ามไม่ให้กินก็จะโมโหร้ายเรียกว่าโมโหร้ายเลย
อืมอืม โมโห โมโหหิวเออ
อาจจะมีคันตามตัวเกาเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเกาะก้าวเกรี้ยวกราดมากพวกนี้จะเป็นแต่ถ้าเกิดมาเกรี้ยวกราดตอนโตนี่อาจจะไม่ใช่คนละเรื่องกันก็คือเป็นเด็กดูดีมาตลอดเลย
อืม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  ครับ
อาจจะอ้วนนิดหน่อยไม่ได้อ้วนมากเนาะโตมาแล้วค่อยอ้วนอันนี้อาจจะชอบกินมากกว่า
อืม เราจะไปกดไอตัวฮอร์โมนนี้ได้ไหมฮะมันมีไหม
คนอ้วนมันจะมีความดื้อของฮอร์โมนนิดหน่อยแต่การรักษาส่วนใหญ่มันก็จะเป็นรักษาในเด็กที่มันขาดฮอร์โมนนี้มากกว่า
อืม ครับ
ในคนที่มันดื้อมากๆอะไรเงี้ยการรักษาไม่คุ้มค่าเพราะยามันแพง
อ
หลังๆมันืก็จะมีการรักษาเรื่องอ้วนเนี่ยหลากหลายกันไปเนาะตั้งแต่ใช้ยาหรือไม่ใช้ยาก็ได้
ม ครับ อืม
ถ้าแบบที่เราไม่ใช้ยาเนี่ยก็คือการเปลี่ยนพฤติกรรม
ครับ
หนึ่งก็คือพฤติกรรมการกินเดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดนะสองเรื่องการออกกำลังกาย
อย่างไร อ่า อืม
นะสามก็คืองดพวกบุหรี่เหล้าอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนที่เป็นฝั่งยาก็มีทั้งแบบกินเนาะแล้วก็แบบที่เป็นเรื่องของการผ่าตัด
ครับ ครับ อืม
ลดน้ำหนักครับ
งั้นพอเรื่องยาเนี่ยผมว่าหลายๆคนเริ่มสนใจละยาอะไรที่เราควรกินและยาอะไรที่ไม่ควรกินสำหรับการรักษาความอ้วน
จริงๆยาเนี่ยแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ทุกรายคุณหมอเขาจะเป็นคนเลือกให้ว่าควรจะปรับพฤติกรรมด้วยการคุมอาหารลดน้ำหนักออกกำลังกายหรือคุณมีข้อบ่งชี้ในการใช้ยาแล้วหรือ
อืม ครับ อืม
คุณมีข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดแล้ว
ครับ
คุณหมอเขาทำอะไรเขาก็จะซักประวัติตรวจร่างกายแล้วก็จะดูโรคร่วม
อืม
ว่ามีไหมเช่นเริ่มมีเบาหวานเริ่มมีความดันไขมันหัวใจเข่าเสียละอะไรอย่างเงี้ยหรือกรดไหลย้อนอะไรพวกเนี้ย
อืม อืม
ก็อาจจะเป็นข้อบ่งชี้ร่วมกับดัชนีมวลกายเท่าไหร่ถึงจะนำไปสู่การรักษาทางยาแล้วก็การผ่าตัดครับ
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่อยากเน้นตอนนี้ที่เรามาพูดในวันนี้ก็คือ
ครับ อือฮึ
Food Festival ถูกไหม
โอ้
เราก็
หยุดไม่ได้
ต้องอยากจะเน้นเรื่องของการปรับพฤติกรรมการกินเป็นหลัก
อย่างไร
เป็นหลักครับเป็นหลัก
เราควรปรับยังไงฮะ
เรื่องของจริงๆเนี่ยมีการ แชร์ข้อมูลมากมายในอินเทอร์เน็ตเนาะเรื่องถึงวิธีการกินเวลาในการกิน
ครับ
ชนิดอาหารเนาะ
อืม
ชนิดของหมวดอาหาร5หมู่เนี่ยจริงๆอาหาร5หมู่มันจะมีอะไรบ้างโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันวิตามินเกลือแร่ถูกไหมครับอาหารที่มีพลังงาน
ครับ
จะมีอยู่3อันก็คือโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันไขมันเนี่ยเยอะสุด1กรัมได้9กิโลแคลอรี่แต่ว่าโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตได้ประมาณ4กิโลแคลอรี่
อืม อืม อืม
การที่เราจะลดน้ำหนักจะอารมณ์เหมือนเรา มีเงินเข้าแล้วก็มีเงินออกจากตัวคิดง่ายๆแต่อันเนี้ยนับว่าเป็นพลังงานหรือแคลอรี่
ครับ อืม
ถ้าเรากินเยอะเท่ากับว่าเรารับแคลอรี่เข้ามาเยอะมากๆนะครับแล้วถ้าเราใช้น้อยคือออกกำลังกายน้อยกิจกรรมทางกายน้อย
อืม อืม
น้อยเนี่ยมันก็ติดบวกถูกไหม
อืม
ไอ้ติดบวกตรงเนี้ยมันก็จะไปสะสมในร่างกายก็เกิดเป็นความอ้วน
อืม ครับ
ดังนั้นหลักการก็คือว่าทำไงก็ได้ให้แคลอรี่เนี่ยมันติดลบเยอะๆทำได้ยังไงบ้างหนึ่งก็ลด
อืม
ขาเข้าก็กินน้อยลง
ลดการนำเข้า
ทานอาหารแคลอรี่ต่ำลงกับสองเพิ่มการนำออกก็คือเพิ่มการออกกำลังกายแล้วก็เพิ่มกิจกรรม
อืม อืม ครับ
ในกิจวัตรประจำวัน
อื
โอเค
ม
ไปที่อันแรกก่อนว่าแล้วเราจะลดอาหารได้ยังไงเนาะ
ครับ จะรู้ยังไงว่าควรลดอะไร
ลดแคลอ ลดก็ลดแคลอรี่อย่างที่บอกแคลอรี่ลดอะไรล่ะโปรตีนก็คือเนื้อสัตว์
ครับ
สองคาร์โบไฮเดรตก็คือพวกข้าวแป้งนะสามก็คือไขมันก็คือพวกหนังสัตว์มันสัตว์น้ำมันอะไรเงี้ยเอาไปทีละตัวเนาะโปรตีนคือตัวเนื้อสัตว์
ครับ อืม ครับ
ถ้าเกิดเราจะทานเนื้อสัตว์เนี่ยเราควรจะทานเนื้อสัตว์ที่ไขมันต่ำ
อย่างเช่น
เช่นเนื้อปลา
โอเค
กินแต่เนื้อนะ
ปลาชุบแป้งทอด
ไม่ให้กินหนังไม่ให้กินอย่างนั้น
<laughs>
กินแต่เนื้อไม่ให้กินหนังหนังไม่เอา
โอเค หนังก็ไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้เพราะหนังมันเป็นไขมัน
หนังปลา
อ่า ใช่รวมถึงพวกหมู
โอเค อือฮึ
เนื้อต่างๆเนี่ยก็ไม่ควรจะกินหนังมันหรือว่าติดมัน
อืม
หมูกรอบ
อุ๊ยของอร่อยเลย
อย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้มันเป็นมันไง
<chuckles> เออ ครับ
ไก่ก็หนังไก่ก็ไม่ควรดีสุดก็อก
อืม <chuckles>
<laughs> มันจะยากเพราะว่ายิ่งอร่อยมันยิ่งไขมันสูงถ้ามันไม่โปรตีนง่ายๆ
โอเค ใช่ ใช่ ครับ
คาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตก็คือพวกข้าวแป้งน้ำตาล
ต่อมา ครับ
ก็กินธรรมดาข้าวใช่ไหม
สามจาน
เผือกมันฟักทองข้าวโพดเงี้ยได้แต่ว่ามันก็ไม่ต้องเยอะเกินไปเพราะว่า
สามจาน โอเค
พอกินข้าวเยอะแคลอรี่ก็ได้เยอะก็อ้วนอีก
อืม
เราก็เลี่ยงอะไรที่มันไม่จำเป็นนะน้ำตาลไงน้ำเชื่อมเช่นเครื่องดื่มใช่ไหม
ครับ ครับ
กาแฟ
ครับอุ๊ยกาแฟใส่สองช้อนเอ๊ยสองซองน้ำตาล
ก็กินแทนที่จะกิน อ่า ใช่แทนที่จะเข้าไปร้านบางร้าน
เพิ่มหวานครับ
เอา มอคค่าเพิ่มวิป <laughs> ใส่ไซรัปนู่นนี่นั่น
เอ อ เพิ่มอีกครึ่งช็อต
เพิ่มอีก 4-5ช็อตอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยมันก็จะยิ่งอ้วนดังนั้นเนี่ย
เออ <chuckles> ครับ
กินยังไงก็คือกินแค่อะไรเดียอเมริกาโน่
อืม
อย่างเงี้ยได้ละจะใส่น้ำตาลก็ใส่น้ำตาลเทียมแทนเงี้ย
ครับ
ก็จะได้แคลอรี่ลดลงไม่ต้องเพิ่มวิป
ใส่หญ้าหวานได้ไหม
หญ้าหวานก็อาจจะได้แต่ว่าจริงๆเนี่ยเรื่องเนี้ยสารให้ความหวานแทนน้ำตาลเนี่ยมันไม่มีแคลอรี่ก็จริงนะ
อืม
แต่มันทำให้เราติดหวาน
อาใชๆๆ
ลิ้น่เราอ่ะมันจะ sense ว่าเฮ้ยมันต้องกินหวานตลอดอ่ะนะครับเลื่อนด้วยคน
ครับ <laughs> เขาฟาด
เราควรเลื่อนนะ <laughs> เราควรเลื่อนตามพระอาทิตย์โอเคเดี๋ยวจะไม่คุ้ม
สปอตไลต์มันเต็มหน้าผมเลย <chuckles> โอเค ถูกต้องครับ
ค่าครีมกันแดดจะไม่คุ้มเนาะ โอเคก็คือเราจะต้องทานที่มันลด portion ลงก็ได้อย่างเช่นปกติเราสั่ง
อืม
grande อย่างเงี้ยเราก็ลดลงมาเป็น
ครับ
tall หรือเป็นแบบไซส์เล็กลงมาอย่างเงี้ยก็ได้ถ้าอยากจะกินนะ
ครับ ครับ
หรืออยากจะกินเต็มที่ก็เปลี่ยนชนิดซะลาเต้คาปูชิโน่ไปเป็นอเมริกาโน่อย่างนี้ก็ได้ก็ลดพวกน้ำตาลน้ำเชื่อมอะไรเงี้ยที่มันไม่จำเป็นขนมหวาน
อืม ครับ อืม
เค้กเคิร์กไอติมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นแล้วก็ลดซะ
ครับ ครับ
อย่างสุดท้ายก็คือไขมัน
อา
ไขมันเนี่ยพลังงานเยอะสุด9ดังนั้นลดไอเนี้ยมันจะลดได้เยอะมาก
อืม
เช่นอะไรของทอดของผัด
อืม
ใช่ไหม deep fry อย่างที่บอกอะ
อืม
กินปลาแต่ไปกินปลาทอดไม่ถูก
<chuckles>
<laughs> ถูกไหมเออ
ขอเฟรนช์ฟราย
ไม่ถูกกินผักแต่ไปกินผัดผักรวมเงี้ยก็ไม่ถูกเพราะว่ามันืใส่น้ำมันไงแทนที่จะผอมก็พอไปได้น้ำมันก็อ้วน
อ ม แต่มันคือผัดผักรวมนะคุณหมอ
แต่มันมีน้ำมันไง
ถ้าลดน้ำมันลงได้ไหมอ่ะ
คือผักอ่ะไม่มีก็ได้
อ่า
ผมยกตัวอย่างง่ายๆไข่ต้มกับไข่ทอดอ่ะ
อืมอืม
ไข่ต้มให้ทายพลังงานกี่แคลอรี่
ไม่รู้
75 อ่ะสมมุตินะไข่ทอดให้ทายเท่าไหร่
โอเค อืมอืม น่าจะหนึ่งเท่า
350เกือบ5 เท่าใช่
สองเท่าโอ้
นั่นแหละอย่างนั้นเลย4-5 เท่าดังนั้นเนี่ยไข่ฟองเดียวกันเนี่ย
อืม อืม
แค่เราเปลี่ยนวิธีการประกอบอาหารนะแทนแล้วก็ไปกินลวกสิไปกินต้มสิอะไรอย่างเงี้ยแทนที่จะเอาไปทำไข่เจียวหรือไข่ดาวแค่เนี้ยเราก็ผอมลงละ
ครับ อืม อืม อันเนี้ยส่วนตัวประสบการณ์ที่ผมพยายามช่วงไหนที่รู้สึกว่าหายใจลำบากเริ่มเหนื่อย
อ่า ครับ
ผมกินไข่ต้มมื้อเย็น
ดี
แล้วมันก็ลงนะ
ดีใช่ลงครับ
อิ่มด้วยแล้วก็ลงด้วย
ใช่ ใช่ดีสุดทุกได้สิได้สิ
อันนี้คือถูกใช่ไหมฮะ โอเค
ก็คือออกกำลังกายแล้วก็กิน low calorie ไง
ไม่ออกกำลังกาย
ก็ไม่เป็นไรก็ยังดีเพราะว่าถามว่าถ้าให้เลือกนะกินน้อยลงกับออกกำลังกายมากขึ้นเนี่ยกินน้อยลงอาจจะง่ายกว่า
<chuckles> ครับ ครับ อืม อะไรดีกว่า อ่า
สมมุติบอกว่าตะกี้ชอบกินเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายเล็กๆเนี่ยอันหนึ่งอะ
ครับ อืม
วิ่งอะ5 ชั่วโมงยังไม่หมดเลย
ซึ่งเราวิ่งไม่ถึงหรอก
สู้เราไม่กินดีกว่าไหมอย่างเงี้ย
โอเค
ง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลี่ยงซะของทอดฟาสต์ฟู้ดเนี่ยไม่ต้องกิน
อ่า ครับ ถ้าขี้เกียจออกกำลังกายก็ปรับพฤติกรรมการกิน
ก็ต้องทานให้น้อยลงใช่ก็ต้องทานให้น้อยลง
อ่า ครับ
หลักๆก็ประมาณเนี้ยก็ลดของทอดของมันฟาสต์ฟู้ด ครีมมาการีนเนย
อืม ครับ
ชีสอะไรเงี้ยนมก็กินเป็นนมพร่องมันเนยซะ
นะฮะ อ่า
นมที่มันไขมันน้อยอะไรอย่าไปกินนมช็อกโกแลตสตรอเบอรี่นมกล้วยนมอะไรเงี้ยที่มันมันหวานๆน่ะพวกนั้นน่ะแคลอรี่สูง
ครับ อืม เดี๋ยวนะพอพูดมาถึงตรงเนี้ยผมมี
What you eat
ครับ
ตรงไปตรงมาก็ถ้าเกิดจะกินอ่ะก็กินผักผลไม้เพราะผักผลไม้พลังงานต่ำ
อืม ครับ
คือสองหมวดที่เหลือ
แต่ไม่ใช่ผักทอดนะ
คือเกลือแร่กับวิตามินใช่ต้องไม่ใช่ผักทอดเป็น
<chuckles> เออ
ตุ๋นต้มนึ่งอบย่าง
ครับ
ตุ๋นต้มนึ่งอบย่างไม่เอาผัดทอดง่ายๆไม่เอาผัดทอดผักผลไม้ก็ง่ายๆอ่ะถ้าจะหาซื้อก็เอาตามฤดูกาล
โอเค ครับ ครับ
ฤดูนี้มีอะไรก็กินอันนั้นอ่ะประหยัดถ้ายิ่งเป็นแบบพืชผักอินทรีย์ใช่ไหมก็ดีกับสุขภาพเพราะว่าไม่มีพวกสารเคมีเจือปนกลายเป็นว่าถ้าเราจะไปกินผักกินผลไม้แต่ว่าไปได้ผักผลไม้มันดูสวยสะอาดเชียวแวกมาสวยเชียว
ครับ แต่ว่า
ได้ผลได้สารเคมีเข้าไปเยอะกว่าเกลือแร่ซะอีกกลายเป็นว่าแทนที่จะได้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นน่ะก็
เออ
มาแย่กับพวกสารเคมีที่เจือปนมาซะอีกดังนั้นก็กินผักผลไม้ก็แนะนำว่าก็ต
ครับ อืมุ
นต้มนึ่งอบย่างแล้วก็ตามฤดูกาลเป็นอินทรีย์ก็จะปลอดภัยที่สุดนะ
ครับ อืมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตามหัวข้อที่เขาบอกว่าหรือเราจะถูกกำหนดมาให้อ้วนจริงๆแล้วไม่มีใครกำหนดเราคุณหมอจะบอกงี้
ถูกต้อง
เรานั่นแหละเป็นคนที่เลือกเอง
เราต้องเลือกเอง
ฮะ
เสริมอีกหน่อยก็คือเรื่องของพฤติกรรม
ครับ
อย่างเช่นกิจกรรมในระหว่างวันอ่ะ
อืม
ก็เดินไหมเดินเดินขึ้นบันได
อืม
แทนการใช้ลิฟต์แทนการใช้ลิฟต์และบันไดเลื่อนใช่ไหมถ้าไม่กี่ชั้นก็เดินเอาขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าถ้าใกล้ๆเนี่ยแทนที่จะ
ครับหรือกดลิฟต์ <laughs> โอเค ครับ
Grab ขออภัยเรียกรถมาส่งเรียกรถประจำทางเนี่ยเราก็เดินไปเองปั่นจักรยานไปเองได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแทนที่จะใช้ขนส่งมวลชนก็
อืม อืม ครับ
เดี๋ยวนี้ก็แนะนำว่าเดินวันละ19,000ถึง 29,000 ก็นับไปมันก็นับให้เรานะแต่เราไม่เคยไปดูมันอย่างเงี้ยหรือว่าเดี๋ยวนี้ที่มีเรื่องใหม่ชินคือการขยับตัวทุกครึ่งชั่วโมง
แอปในมือถือก็มีโทรศัพท์ก็มีอา ครับ อืม
เขาห้ามนั่งแช่
อืม
เดี๋ยวนี้ไกแนวปฏิบัติโรคเบาหวานใหม่เนี่ยเขาบอกว่าขยับตัวทุกครึ่งชั่วโมงนะ
ครับ
นั่งนานเนี่ยเพิ่มเบาหวาน
นั่งเมาส์รวมไหม
นั่งเมาส์รวมเพราะไม่ขยับขยับแต่ปากไม่กล้ามเนื้อมัดเล็กไม่นับต้องใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่แขนขาอะไรอย่างเงี้ย
โอเค <laughs> โอเค โอเค ว้าแย่เลย
มันยากมันยากออกกำลังกายก็ต้องออกให้ถึงด้วยนะ
เออ อะฮะ
ออกต้องถ้าเกิดออกได้150นาทีต่อสัปดาห์น้ำหนักจะเท่าเดิม
ครับ อื
แต่ถ้าออกได้300นาทีต่อสัปดาห์น้ำหนักจะลดลง
ม อืมโอเค
เราต้องออกแบบความหนักให้มันแบบให้มันถูกด้วย
ครับ
เขาเรียกว่าหนักแบบพูดเป็นคำๆพอได้หรือว่าหนักปานกลาง
อะฮะ
มันมีสูตรคำนวณน่ะถ้าอยากจะเอานะมันเอา220ลบด้วยอายุ
ครับ ครับ
แล้วคูณด้วยประมาณสัก60-80%
ครับ
ก็จะได้ชีพจรที่ควรจะถึงเนี่ยในช่วงออกกำลังกายถ้าคุณออกถึงเนี่ยคุณถึงจะได้ประโยชน์นะ
อืม เพราะว่าเขา burn แล้วนั่นคือช่วงเวลาที่เขา burn
ใช่แต่ถ้ามากเกินไปเนี่ยหัวใจโดนทำร้ายนะกลายเป็นโรคหัวใจซะอีกอืม
อืม อะไรก็แล้วแต่ พอ
ใช่
ดีๆ
ถูกต้อง
เอาแต่ทางที่พอดี
ถูกต้องเหล้าบุหรี่ก็ไม่ควรครับ
ๆครับ
เพราะว่าเหล้าบุหรี่มันยาวเนาะถูกไหม
อืม
มันไม่เคยมาเหล้าเดี่ยวๆมันจะมากับแก้มมากับอะไรแล้วมันยาว
อืม ครับ
ยิ่งเบียร์ยิ่งหนักเลยกว่าจะเมานี่กินไปเยอะเลย
ครับ
ก็จะฉุก็จะบวมก็จะอ้วน
ครับ
ก็ตามกันมาหมด
อา
แล้วมันยังทำให้เขาเรียกว่าอะไรเป็นจิตวิทยาเรื่องปากอะปากมันจะต้องมีอะไรเข้าอะ
ปากอยู่ไม่สุข
ไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่การดื่มเหล้าเนี่ยหรือการเมาเนี่ยพวกเนี้ยมันก็จะทำให้อ้วนอะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเลิกตรงนี้ได้แล้วก็เหมือนไม่มีอะไรไปกระตุ้นปากเราอะ
อืม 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 อื ม อืมมันคือการปรับพฤติกรรมนั่นเอง
เอาพฤติกรรมล้วนๆดังนั้นอันเนี้ยอยู่ยืนยาวที่สุดละ
ครับ
ประหยัดที่สุดแล้วไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อยาลดน้ำหนักหรือว่าไปเสียตังค์ผ่าตัด
อืม อืมก็หมอพูดถึงเรื่องผ่าตัด จำเป็นแค่ไหนครับ
ผ่าตัดเนี่ย
ใครคือคนที่ควรผ่าตัด
คุณหมอแต่ละคนเขาจะมีข้อบ่งชี้ของเขา
ครับ
อย่างแรกที่เราพิจารณาคือดัชนีมวลกายตอนแรกสุดเลยที่เราให้สูตรคำนวณไปน้ำหนัก
ครับ อืม
กิโลกรัมหารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรกำลังสองถ้าเกิดดัชนีไอตัวดัชนีมวลกายเนี่ยเกินตั้งแต่40ขึ้นไปเนี่ยมีข้อบ่งชี้ละที่จะต้องให้ไปผ่าตัดหรือไม่ถึง40ก็ได้นะก็คือ 35บวกโรคร่วม
ครับ อืม ครับ
โรคร่วมก็พวกเบาหวานความดันไขมันอะไรอย่างเงี้ยโรคเข่าโรคอะไรอย่างเงี้ยหลายๆโรคทางเดินหายใจอุดกลั้นโรคหัวใจโรคสมองพวกเนี้ย
อืม ครับ อืม
ก็มีข้อบ่งชี้ในการที่จะไปทำอันนี้ได้แล้วก็แบ่งตามสิทธิการรักษาอีกว่าประกันสังคมบัตรทองหรือว่าเงินคนไข้ที่จะเป็นสิทธิ์เบิกจ่ายได้ข้าราชการรัฐวิสาหกิจประกันเนี่ยก็ต้องไปดูในแต่ละสิทธิ์อย่างประกันสังคมที่เพิ่งออกกฎมาเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยเอาแค่
ครับ ครับ อืม
37.5 เอง
ครับ
หรือ 32.5 บวกโรคร่วมก็สามารถเบิกประกันสังคมได้
ครับ
มีจ่ายร่วมสักหมื่นกว่าบาทนี่แหละครับ
ครับ
เป็นอุปกรณ์พิเศษ
แล้วคุณหมอแนะนำไหมกับการผ่าตัดกระเพาะ
จริงๆอันนั้นเป็นวิธีสุดท้ายที่เราจะให้ไปแนะนำเพราะว่าถ้าเกิดคนไข้ผ่าตัดไปแล้วอ่ะมันเอากลับคืนมาไม่ได้
อืม
การผ่าตัดมีหลายแบบไม่ว่าจะเป็นง่ายที่สุดก็คือตัดกระเพาะออก
อืม
ให้มันจากที่มันอ้วนๆก็ให้มันเหลือเป็นท่อเล็กๆ
ครับ
จะได้กินน้อยลงจะได้อิ่มไวขึ้น
อ่าฮะ
ผ่าไปแล้วหายไปเลยนะ
ครับ
ผ่าไปแล้วเสร็จไอ้ส่วนที่มันหายไปเนี่ยมันเป็นส่วนที่เอาไว้ดูดซึมพวกวิตามินเกลือแร่อะ
อ่า
ดังนั้นพอเราตัดออกไปอ่ะเราไม่มีส่วนที่จะไป absorb ไปดูดซึมวิตามินเกลือแร่นะเราก็ต้องกินเสริม
อืม
ช่วงแรกต้องฉีดช่วงหลังต้องกินเสริมด้วยตลอดชีวิต
ครับ
ดังนั้นบางคนเนี่ยผ่าตัดกระเพาะไปต้องกินวิตามินเสริมแต่ถ้าคุณกลับไปใช้พฤติกรรมแบบเดิมเนี่ยก็คือมันก็จะคลากกระเพาะก็จะคลากเหมือนเดิม
อืม อืม
แล้วบวกวิตามินเพิ่มเจ็บตัวฟรี ครับ
ครับผมอ่ะมาแล้วฮะถ้าเนี่ยคุณหมอของแรง <laughs> ไม่ดับเลยทีเดียว
ไม่ช็อตมันร้อนไปแล้ว
ถ้า ถ้าผมเปลี่ยนใหม่ล่ะถ้าผมไม่ตัดผมกลืนบอลลูนในเมื่อเราต้องปรับที่ตัวสิ่งที่เราเอาเข้าไปทีนี้เพราะฉะนั้นเราไปทำให้มันเต็มเร็วขึ้นได้ไหมฮะ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในของการผ่าตัดเหมือนกันเพราะตัดอย่างที่บอกผ่าตัดมีหลายรูปแบบแบบง่ายสุดก็คือเป็นบอลลูนอ่ะเขาจะใส่บอลลูนเข้าไปแล้วก็
อ๋อ ครับ
ใส่น้ำหรือใส่อะไรเข้าไปทำให้มันปรับขนาดบอลลูนได้ตามความเหมาะสม
อืม ครับ
ก็ตอนใส่อะง่ายแต่ถ้าเกิดมันแตกอะต้องผ่าออกนะมันก็จะผ่าใหญ่อยู่
อื
อ่า
ม
อันนั้นอ่ะไม่ได้เป็นการตัดนะอันนั้นอ่ะน้อยสุดแต่ว่าไม่ใช่เป็นการรักษาที่เรียกว่าเป็นการรักษาหลักและมาตรฐานของการผ่าตัดกระเพาะ
ครับ
การรักษาหลักมันมีของมันสองมีแบบสองแบบนี่แหละมันจะมีการตัดต่อลำไส้แต่มันจะพูดมันจะยาวนะตัดนั่นมาแปะนี่อะไรเงี้ยหลักๆก็คือทำให้กินได้น้อยลงเพราะลดขนาดกระเพาะกับสองทำให้มันดูดซึมได้น้อยลง
อืม ครับ อืม ครับผม
จะได้แบบ ผอมลงเนาะแต่ก็คุณหมอจะเป็นคนพิจารณาแหละว่าใครคนไหนควรจะส่งไปเพราะเราก็จะพิจารณาเช่นคนไข้ที่เป็น
ครับ อืม
หนึ่งก็คือว่าไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้แน่ๆก็ส่งไปเธอก็กลับมาอ้วนอยู่ดีอ่ะเธอก็เจ็บตัวฟรีกับวิตามินอีกกรัมหนึ่งใช่แล้วก็จะไม่ค่อยอยากส่งไป
อืม อืม เพราะปรับไม่ได้ อืม
คนไข้ที่เป็นจิตเวช
ครับ
คนไข้ที่จิตใจเขาไม่ปกติอ่ะเราส่งไปมันก็ไม่คุ้มทำเขาก็อาจจะกลับไปกินเยอะแล้วก็กลับมาอ้วนได้เหมือนเดิม
ครับ ครับ
คนไข้ที่ติดพวกสารเสพติดต่างๆอะไรเงี้ยหรือคนไข้ที่นอกจากนี้ที่มันไม่ตรงกับข้อบ่งชี้ที่มันเป็นข้อห้ามเนี่ยเราก็อาจหรือเด็กอย่างเงี้ยหรือแก่มากๆเงี้ยเราก็อาจจะไม่ได้แนะนำให้ใช้การผ่าตัดกระเพาะซะทีเดียวก็ลงมาเป็นยาหรือเป็นการปรับพฤติกรรมมากกว่า
ครับ อืม ครับ โอเคเอาล่ะทีนี้มาถึงตอนท้ายแล้วครับคุณหมอมีอะไรอยากจะบอกทุกคนหรือว่าอยากจะให้ concept อะไรในการดูอ้วนเชิญเลยครับ
ก็คือการคุมอาหารการออกกำลังกายงดสูบบุหรี่แล้วก็งดดื่มสุราเนี่ยเป็นสิ่งที่ ประหยัดแล้วก็คุ้มค่าที่สุดแล้วก็ทำได้เลยตั้งแต่วันนี้
ครับ อืม
โดยที่ไม่ต้องปรึกษาอะไรใครเลยทำได้เลยแล้วก็
<chuckles>
you are what you eat กินวันนี้ก็จะส่งผลดีต่อคราวหน้าเนาะ
ครับ ครับ
โดยที่ถ้าคุณจะสนใจเรื่องยาหรือเรื่องผ่าตัดเนี่ยก็แนะนำให้ปรึกษาแพทย์เพราะว่ามีคนไข้จำนวนมากในช่วงก่อนที่ทานยาลดน้ำหนักตามสื่อโซเชียล
อืม
แล้วเสียชีวิตจำนวนมากเพราะว่ามีการผสมสารที่
อืม อืม
เขาเรียกว่าผิดกฎหมายอะลงไปลงเร็วจริงแต่ว่าเพิ่มอัตราการตายอย่างเงี้ยที่เขาถอนออกไปแล้วเนี่ยแอบเอามาใส่ก็เยอะครับ
อืม ครับ อื
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือแนะนำว่าถ้าเกิดคุณอายุแบบ 30-40 ปีขึ้นไปเนี่ยก็ควรจะตรวจสุขภาพ
ครับ
ทุกปีปีละหนึ่งครั้ง ในนั้นก็จะมีเรื่องการวัดความดัน แล้วก็ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงด้วยเพื่อดูดัชนีมวลกาย
ครับ ครับ
แล้วก็ทำให้มันอยู่ใน range ของคนปกติคนเอเชียคือ 18.5 ถึง 23
ครับ
ครับ
โอเค แต่ถ้าเกิดสมมติว่าตอนนี้ใครสนใจอยากจะรู้ว่าภายในตัวของคุณเนี่ยมีอะไรผิดปกติบ้างเบื้องต้นนะครับ ไปที่บูธของศรีพัฒน์นะครับเขามีการเจาะเลือดซึ่งไม่เจ็บเลยเจาะจิ๊บเดียวเองนะฮะ เจาะหูเจ็บกว่า <laughs> เจาะหูเจ็บกว่าอีกนะครับ ไปตรวจตอนนี้ได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็คุณจะได้รู้เลยว่าในตัวเลือดของคุณเนี่ยเขาจะบอกออกมาเลยว่าคุณมีค่าอะไรผิดปกติหรือไม่จะได้ป้องกันแล้วก็ดูแลตัวเองได้ไวขึ้นตั้งแต่ตอนนี้จะได้ทันท่วงที เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องขอบพระคุณคุณหมอต้นมากนะครับสำหรับข้อมูลดีๆเรื่องราวดีๆแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครสนใจอยากจะพูดคุยกับคุณหมอต้นนะครับเดี๋ยวแวะพูดคุยกับคุณหมอได้ให้เวลาแป๊บหนึ่งก่อนที่คุณหมอต้องไปดูแลคนไข้ต่อนะขอบคุณคุณหมอมากครับ
ขอบคุณเช่นกันครับคุณเบนขอบคุณทุกคนันะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคร บสวัสดีครับ